สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนด้วยจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวีสวีเดน Lifestyle Channel จ้าสำหรับคลิปนี้หวียืนอยู่ร้านขายดอกไม้ขายต้นไม้ต่างๆค่ะอำเภอใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องเข้าไปเลือกเบิ่งว่ามีดอกไม้ต้นไม้อีหยังแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมีหลายปานใดเพราะว่าร้านนี้มาครั้งแรกจ้าพี่น้องจ้าฤดูร้อนเข้ามาแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งนี่นี่บรรยากาศดีดีแดดหลายจ้าแดดดีหลายจ้างามงามจ้าอยากให้พี่น้องได้มาเห็นบรรยากาศเขียวๆจ้าแตกต่างกันกับฤดูหนาวหลายค่ะแต่ว่าหิมะก็งามไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตามพี่เข้าไปชมข้างในกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ย่างเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นปุ๋ยจ้าปุ๋ยถุง ที่เฮ็ดสำเร็จรูปแล้วก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วให้เฮาเอาไปใส่ในกระถางเนาะจ้ะเนาะ หรือบอกะเอาไปลงดินก็ได้จ้ะ ผสมกับดินที่เฮามีอยู่บ้านละจ้ะ ส่วนส้นนี่ก็สิเป็น ต้นไม้ประดับประดาอุ้ยดอกอีหยังจ้ะนี่ งามงามจ้ะนี่ งามงาม อันนี้ก็งามจ้ะเป็นตาฮักดีเอาไปประดับ ไว้หน้าบ้าน คล้ายๆต้นสนเนาะจ้ะนี่ สนชัดบ่จ้านี่ต้องถามลูนีชาแนลเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สำหรับคนที่บ่มีเวลาก็มาซื้อที่เพิ่นปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปแยก ลงสวนเฮาจ้ะ คือจังหวีนี่บ่มีเวลาลงเม็ด ก็มาเลือกซื้อที่เพิ่นลงไว้จั่งซี้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาก็แค่ไปแยก ลงสวนดินอยู่บ้านเฮาจ้ะ นี่ก็จะเป็นถั่วลันเต่านี่จ้ะเนี่ย ต้นถั่วลันเต่า บ่มีหลายจ้ะเป็นร้านเล็กๆ ส่วนโซนนี่ก็สิเป็นโซนดอกไม้จ้าพี่น้องจ้า โซนดอกไม้ โอ้โห มะนาวลูกใหญ่บ่จ้ะ ลูกเบิ่มเลยมะนาว เวลาเพิ่นปลูก ก็ลูกใหญ่ดอกจ้าเวลาเฮา ซื้อไปแล้วลูกเบิดแล้วก็บ่มีบ่มีลูกอีกจ้า โอ้โห อันนี้บ่แม่นบักนาวสงสัยสิเป็นส้มบ่จ้านี่ <laughs> เขียนว่าจั่งใด โอ้ชอบใบไม้สีนี้จังเลย งามจ้ะ แล้วก็ดอกไม้ คนสวีเดนสิมักหลายวีวีก็มักจ้ะเพราะว่ามีหลายสีต้นนี้ ภาษาสวีเดนเอิ้นเพลากูน ภาษาไทย ดอกหยังน้อจ้ะนี่ สีชมพู สีส้มอ่อนๆ สีขาว สีชมพูแก่อยู่ทางเทิงพุ่นจ้ะ แล้วก็จะมี สีโปรดของหวีจ้ะคือสีแดงนะ งามหลายจ้ะ สีแดง เดี๋ยวยางเข้าไปเบิ่งข้างในกันจ้า ต้นน้อยๆดกดกจ้ะเนี่ย เป็น ส้มชนิดหนึ่งบ่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> บ่รู้ <laughs> ส่วนส่วนอันนี้เป็นลูกบักกอกน้ำจ้ะ กอกน้ำแต่สะอ่อนบักนาวนี่จ้าบักนาวนี่มึงดูพุ่นน่ะ ป๊าด บักนาวเหลืองจ้ะ แล้วก็ นี่ก็เป็นดอกไม้ ประจำชาติของคนสวีเดนเพิ่นสิมักซื้อไป แซมกับดอกไม้อื่นๆลงในกระถางเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นอีก ดอกไม้ที่งามมีหลายสีเหมาะสำหรับเอาไปแซมกับต้นไม้อื่นเนาะจ้ะเนาะ สวยจ้ะพี่น้อง นี่ชอบ สลับสีสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิง โซนข้างนอกจ้ะ ที่เป็นต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ ที่เพิ่นปลูกไว้ สำหรับเฮาบ่มีเวลาหรือว่าบ่ได้ปลูกเองก็มาซื้อ ยกไปทั้งกระถางเลยจ้ะนี่ เพิ่นปลูกไว้ขายแล้วให้เฮามาเลือกโซนนี่สิเป็นโซนข้างนอกจ้ะ เออ ต้นหยังจ้ะนี่ ยอดงามงาม เนี่ยสูงแล้ว โอ้ สงสัยต้นสะเดาบ่จ้า <laughs> นะ เนี่ยคือคือสะเดาจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็น ราสเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ ใหญ่แล้ว ยกกระถางซื้อไปปลูกเลยแต่ว่าหวีบ่ปลูกดอกจ้า <laughs> ดอกบัวก็มีขายจ้า โหมีหลายสีจ้า มีสีเหลือง ชมพูอ่อน ชมพูแก่ มีสีแสด ผู้ใดมาก็มาซื้อเด้อจ้า ดอกบัวสวยๆจ้า ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง โซนข้างนอก โซนข้างนอก หน้าร้อนส่วนมากถ้า อากาศ ดีหลายเนาะ เพิ่นก็สิเอา ต้นไม้ดอกไม้มาวางไว้ข้างนอก ให้คนได้ออกมาย่างซื้อกันข้างนอกซะส่วนมากจ้า ส่วนข้างในก็สิเป็นดอกไม้ ที่เพิ่นถือความร้อนหลายบ่ได้จ้า จ้าพี่น้อง มาอีกทางหนึ่งแล้วนี่ก็ตระกูล ตระกูลเอ่อ เบอร์รี่คือกันจ้า เป็นสีดำอันเนี้ย Svarta Vinbär เป็นสีดำ แซ่บๆเด้อจ้านี่ อยู่ในป่ามีหลายอยู่ สิว่าร้านน้อยๆก็บ่แม่นจ้าใหญ่เติบ นี่ก็ถ้ามีลูกมานำก็เอาลูกมาเล่นอยู่ทรายนี่ท่าพ่อแม่ก็ย่างซื้อต้นไม้ท่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เพิ่นก็มีขายหลายเติบอยู่ โซนนี่เป็นโซนกุหลาบจ้ะนี่ ต้นกุหลาบ นี่ก็ ตระกูลราสเบอร์รี่จ้ะ แต่ว่าคนละพันธุ์ คนละสายพันธุ์ โห แซ่บๆด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวรอบอะพาพี่น้องไปเก็บอยู่ในป่าเนาะจ้ะ <laughs> วันนี้มาดูสวนจ้ะ มาดูสวนมาชมบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ย่างอ้อมไปอีกทางหนึ่งจ้า เพราะว่าทางนั้นมันย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไป โซนทางนี้เบิ่งจ้ะรอบๆ กว้างเด้อจ้ะนี่ อุ้ย สีนี้ชอบจังเลย นอกจากสีแดงแล้วสีม่วงนี่บิ๊กมากจ้า สีม่วงเนี่ยงาม งามทุกสีเนาะจ้ะเนาะ โห บรรยากาศสดชื่น อืม โอ้ย ต้นไม้ เดี๋ยวให้พี่น้องชม ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีเสียงคนเสียงรถมา ผสมประสานกับเสียงหวี โอ้โห สีแดงมากอะ <laughs> ถูกบ่แพงเอาแดงไปก่อนมากหลายจ้ะ <laughs> มีสีขาวน้ำหนาซื้อไปสลับกันเนาะจ้ะ สลับสี สีขาวนั่นก็งามจ้ะ เอ๊ะเรียกกุหลาบพันปีบ่จ้ะนี่ <laughs> เดาอีกแล้ว นี่ งามคักจ้ะ เวลาต้นเพิ่นสิสูงอยู่ด้วยจ้ะสิงาม นี่ก็สวยสีเหลืองสีแดง โอ้เสียงรบกวนจ้ะ เดี๋ยวดูมุมนี้บ้าง ดอกดาวเรืองก็มี โอ้โห สวยจ้ะพี่น้องจ้ะ ชื่นใจบ่จ้ะ ดอกไม้ สวยๆ ฤดูกาลแห่งความสุขมาแล้วจ้า เลือกซื้อดอกไม้นำกันได้จ้า โห มุมนี่แห่งงามจ้ะ หลายสี เป็นตาตาเบิ่งอันนี้จ้านี่ นี่ยิ่งงาม ตาหัก นี่ โอ้ย ดอกเล็กดอกน้อย หลายสีมากเลย สวยมากจ้ะพี่น้องจ้ะ งาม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  เบาไปละวีเลื่อยเปื่อยกะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าเรื่องต้นไม้ดอกไม้ อ่าบ่รู้จักซื้อเป็นใด สำหรับคลิปนี้วีกับผ้า พี่น้องมาชมความสวยความงามของ ต้นไม้ดอกไม้ในลานที่บ่เคยมาอำเภอใกล้ๆบ้านนี่ละจ้ะ โอ้โห นี่ไงแล้วเนี่ย ซื้อไปก็ขั้นกระถาง ไปตั้งเลย บ่ต้องรอบ่ต้องดูแลตอนแรกๆแต่ถ้าคนมีเวลาเฮ็ดเองตั้งแต่แรกมันก็สิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้โห อันนี้สวยงามมากเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะสรุปแล้วหวีก็บ่ได้ซื้อดอกจ้า ต้นไม้ดอกไม้ก็ได้ ที่สำคัญจริง ๆ แล้วมาร้านนี้เพราะว่าบ่เคยมาแล้วก็อยากพาพี่น้องมาชมนำจ้าว่าบรรยากาศร้านขายดอกไม้ที่สวีเดนเป็นจังไดงามบ่มีต้นไม้หลายบ่ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะจ้าเนาะแต่บ่ได้ซื้อจ้าที่สำคัญหวีอยากพาพี่น้องไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งจ้าใกล้ๆบ้านเป็นร้านที่ใหญ่กว่านี้จ้าพี่น้องจ้าฝากให้พี่น้องติดตามในคลิปต่อไปในเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หวีได้ทำคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย